ก็สิพามาเก็บเห็ด แล้วก็ดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง ดอกกระเจียวนะคะ อันนี้พามาเก็บเห็ดก้นถั่ง เหนื่อยจริงๆ เห็ดก้นถั่งเด้นี่แซ่บเด้ <laughs> ตั๋วไปเรื่อย นี่หนึ่งดอก ดอกอ่อนๆยังเหลืออีกตัวนี้เนาะ นี่เด้ดอกกระเจียวนะหมู่นี่ยังมีอยู่ตัวนี้ พามาเก็บดอกกระเจียวแล้วก็เห็ด นี่ไง ใส่ละดอกกระเจียวนะหมู่นี่ อืม แก่นเติดแล้วผู้เฒ่าเก็บเบิด แป้นเอิดเติด